สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งและทับสอง วันนี้เราจะเรียนวิชาการเงินการธนาคารและการคลัง ในเรื่อง นโยบายการเงิน เรามาดูความหมายของคำว่าเงินตรา เงินตราหมายถึงธนบัตรหรือเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนซื้อขายแลกเปลี่ยน ธนบัตรมาจากโรงพิมพ์ธนบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทย การผลิตนี้จะต้องมีทุนสำรองของทองคำนะคะ และ เงินตราต่างประเทศจำนวนหนึ่งเข้ามาสำรอง อันนี้คือธนบัตรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยผลิตขึ้นมา อีกอันหนึ่งคือเหรียญกษาปณ์ผลิตโดยกองกษาปณ์กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ดังนั้นทั้งธนบัตรและเหรียญกษาปณ์นี้นะคะ ที่ผลิต โดยรัฐบาลเป็นผู้ผลิตขึ้นมาเป็นเงินตราที่ออกใช้กระจายอยู่ในมือของประชาชนในธนาคารและในมือของรัฐบาล เรามาศึกษาเกี่ยวกับคำนิยามของปริมาณเงิน เป็นเรื่องที่เป็นทางการซึ่งแต่ละประเทศอาจกำหนดนิยามของปริมาณที่แตกต่างกันไปบ้าง หนึ่ง ปริมาณเงินตามความหมายแคบ เอ็ม หนึ่ง ประกอบด้วย ธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ในมือประชาชน เงินฝากกระแสรายวันของภาคเอกชน ปริมาณเงินตามความกว้างขึ้นไปหมายถึง เอ็ม หนึ่ง รวมกับ Near Money ในระดับต่างๆ สอง ปริมาณเงินตามความหมายกว้างคือ เอ็ม สอง ประกอบด้วย เอ็ม หนึ่ง บวกเงินฝากประจำ และเงินฝากออมทรัพย์ของเอกชนและรัฐวิสาหกิจที่ฝากไว้ที่ธนาคารพาณิชย์ สาม ปริมาณเงินตามความหมายกว้างมากคือ เอ็ม สาม ประกอบด้วย เอ็ม สอง บวกตั๋วตัวสัญญาใช้เงินของบริษัทเงินทุน ที่ถือเป็นภาคเอกชน สิ่งใกล้เงิน คือสิ่งที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ง่าย ได้แก่เงินฝากประจำ ออมทรัพย์ ทองคำ นโยบายการเงิน คือการดูแลปริมาณเงินและสินเชื่อโดยธนาคารกลาง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจ ประการใดประการหนึ่งหรือหลายประการได้แก่ หนึ่ง การรักษาอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง การรักษาเสถียรภาพของราคา สาม การส่งเสริมให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น สี่ การรักษาดุลยภาพของดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ และการกระจายรายได้ที่เป็นธรรม อันนี้ก็คือเงินที่ผลิตขึ้นมานะคะ ทั้ง ที่เป็นธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ เรามาดูวัตถุประสงค์ของนโยบายการเงิน ก็คือการที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ควบคุมปริมาณเงินในมือของประชาชนให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม สอง ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเงินเฟ้อหรือเงินฝืดหรือเงินตึงขึ้น สาม เพื่อให้ประเทศมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ นโยบายการเงินก็คือนโยบายที่มุ่งเน้นการจัดการ ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ นโยบายการเงินจะมีสองแบบคือ หนึ่ง นโยบายการเงินแบบขยายตัวหรือแบบผ่อนคลาย สอง นโยบายการเงินแบบหดตัวหรือแบบเข้มเข้มงวด ประเภทของนโยบายการเงิน หนึ่ง นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย คือการใช้เครื่องมือต่างๆทางการเงิน เพื่อให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่ระบบเศรษฐกิจประสบปัญหาเงินฝืด ที่เรียกว่าภาวะเศรษฐกิจซบเซา สอง นโยบายการเงินแบบเข้มงวด คือการใช้เครื่องมือต่างๆทางการเงิน เพื่อให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจลดลง ซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่ ระบบเศรษฐกิจประสบปัญหาเงินเฟ้อ ภาวะราคาสินค้าสูงขึ้น เรามาดูเกี่ยวกับประสิทธิภาพของนโยบายการเงิน นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย เป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เช่นกระตุ้นการบริโภค ภายในประเทศ การกระตุ้นการลงทุนภายในประเทศ โดยการดำเนินการนโยบายการเงินต่างๆ เช่น การซื้อคืน พันธบัตร ถ้าเป็นนโยบายการเงินแบบเข้มงวด เพื่อป้องกันการเกิดภาวะเงินเฟ้อ เช่นดำเนินนโยบายการเงิน ผ่านช่องทางสินเชื่อที่ต้องดำรง เมื่อธนาคารกลางประกาศเพิ่มอัตรา ส่วนสินทรัพย์ที่ต้องดำรง ธนาคารพาณิชย์ต้องปฏิบัติ เพราะถือว่าเป็นกฎหมาย อันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับพันธบัตรของไทยเรานะคะ เรามาสรุปเกี่ยวกับนโยบายการเงินคืออะไร ก็คือมาตรการทางการเงินชนิดหนึ่งที่ธนาคารกลางเป็นผู้ควบคุมเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินภายในประเทศ โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อควบคุมปริมาณเงินภายในประเทศ ให้เป็นไปตามความเหมาะสม กล่าวคือไม่ให้เกิด ไม่ให้ประเทศเกิดภาวะเงินฝืด เงินเฟ้อ มากเกินไปนั่นเอง นโยบายการเงินสามารถแยกเป็นสองรูปแบบ หนึ่ง นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย อันนี้ในกรณีที่จะเกิดภาวะเงินฝืด เรานโยบายการเงินแบบผ่อนคลายที่เราใช้นี้ เราก็สามารถทำได้โดยการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สอง ซื้อพันธบัตร สาม ลดอัตราเงินสดสำรองของธนาคารพาณิชย์ รูปแบบที่สองเป็นนโยบายการเงินแบบเข้มงวด อันนี้จะใช้ในกรณีถ้าจะเกิดภาวะ เงินเฟ้อนั่นเอง จะทำการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ขายพันธบัตร เพิ่มอัตราเงินสดสำรองของธนาคารพาณิชย์ อันนี้เป็นสองระบบหรือสองรูปแบบนะของนโยบายการเงินที่เราใช้อยู่ เรามาดูเครื่องมือของนโยบายการเงิน มันจะมีเครื่องมืออยู่นะคะ เครื่องมือแรกจะใช้ในการควบคุมปริมาณ ควบคุม อันที่สองควบคุมคุณภาพ อันที่สามควบคุมโดยตรง ถ้าเป็นการควบคุมทางปริมาณ เราก็จะใช้วิธีการ เพิ่มหรือลดอัตรา เงินสดสำรองตามกฎหมาย อันที่สองวิธีเพิ่มหรือลดอัตรารับ ช่วงซื้อลด อันที่สามซื้อ วิธีการซื้อขายหลักทรัพย์รัฐบาลในตลาด แต่ถ้าเป็นแบบการควบคุมทางคุณภาพ เราจะทำการ หนึ่ง การควบคุมเครดิตเพื่อการบริโภค การควบคุมเครดิตเพื่อการซื้อขายหลักทรัพย์ สาม การควบคุมเครดิตเพื่อการซื้อบ้านและที่ดิน เครื่องมือของนโยบายการเงิน หนึ่ง การซื้อขายหลักทรัพย์ สอง การปรับอัตราซื้อขาย Discount Rate สาม การปรับอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย สี่ การเปลี่ยนแปลงเครดิตเพื่อการเช่าซื้อ เรามาดูเครื่องมือนโยบายการเงินอันที่หนึ่งนะคะ ก็คือการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาด หลักทรัพย์ส่วนใหญ่ธนาคารกลางทำการซื้อขายเป็นหลักทรัพย์รัฐบาล หลักทรัพย์รัฐวิสาหกิจ พันธบัตรธนาคารกลาง ในกรณีที่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะเศรษฐกิจตกต่ำ การที่รัฐบาลกลางซื้อหลักทรัพย์ในตลาด โดยการซื้อหลักทรัพย์ในตลาดนะคะ ทำให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ประชาชนมีเงินไว้ใช้จ่ายมากขึ้น สถาบันการเงินฝากมากขึ้น จึงสามารถปล่อยเงินกู้ได้เพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลเนื่องสืบเนื่องนะต่อเนื่องไปถึงเศรษฐกิจของประเทศจะมีการขยายตัวมากขึ้น นโยบายที่สอง นโยบายชะลอเศรษฐกิจ เพราะเกิดภาวะเงินเฟ้อหรือราคาสินค้าสูงเกินไป ธนาคารกลางจะขายหลักทรัพย์ในตลาด ทำให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจลดลง ประชาชนมีเงินไว้ใช้จ่ายลดลง สถาบันการเงินมีเงินฝากลดลง ปล่อยกู้ได้ลดลง ซึ่งส่งผลต่อเนื่องไป ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวลง เครื่องมือตัวที่สองคือการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยให้กู้แก่ธนาคารพาณิชย์ เมื่อธนาคารพาณิชย์ขาดสภาพคล่องสามารถขอกู้เงินจากธนาคารกลางได้โดยมีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ธนาคารกลางจึงจะได้รับดอกเบี้ยจากการกู้นี้ ยังเป็นนโยบายเพื่อปรับ เพิ่มหรือลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจได้ เครื่องมือตัวที่สามก็คือการปรับอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย ธนาคารพาณิชย์ต้องดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องตามกฎหมายได้แก่ หนึ่ง สินทรัพย์ที่ต้องฝากไว้ที่ธนาคารกลาง สอง สินทรัพย์ที่ต้องเก็บไว้ที่ธนาคารพาณิชย์เอง ถ้าเกิดภาวะเงินเฟ้อธนาคารพาณิชย์ต้องสำรองสินทรัพย์สภาพคล่องเพิ่ม ทำให้มีเงินปล่อยกู้ลดลง ทำให้ปริมาณเงินในระบบลดลง ถ้าเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวธนาคารกลางต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะลดลงอัตราส่วนสินทรัพย์ที่ต้องดำรงไว้ให้ต่ำลง ทำให้การสร้างเงินฝากของธนาคาร ของ ธนาคารพาณิชย์ ทำให้ปริมาณเงินทุนในระบบเศรษฐกิจการลงทุนทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องเพิ่มขึ้น เครื่องมือตัวที่สี่คือการเปลี่ยนแปลงเครดิตเพื่อการเช่าซื้อ การควบคุมเครดิตการเช่าซื้อของธนาคารกลางสามารถควบคุมได้สามทางคือ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยผ่อนชำระ สอง ระยะเวลาผ่อนชำระ สาม จำนวนเงินสดที่ต้องชำระครั้งแรกคือเงินดาวน์ ตัวอย่างเช่นถ้าเศรษฐกิจชะลอตัว จะลดอัตราดอกเบี้ยผ่อนชำระ ขยายระยะเวลาผ่อนชำระ ลดเงินดาวน์ เรามาดูตารางสรุปนโยบายการเงิน ในกรณีเศรษฐกิจขยายตัวมากนโยบายการเงินที่เราใช้คือนโยบายการเงินแบบเข้มงวด ลดปริมาณเงิน ถ้าในเชิงปริมาณธนาคารกลางจะขายพนขายหลักทรัพย์ สอง ธนาคารกลางจะเพิ่มอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย สาม ธนาคารกลางเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อลด ถ้าเชิงคุณภาพ หนึ่ง ธนาคาร หรือสถาบันการเงินจะเพิ่มเงินดาวน์บวกลดปีผ่อน สอง ตลาดหลักทรัพย์เพิ่มมาจิ้น มาจิ้นในที่นี้ก็คือเงินที่ผู้ลงทุนต้องวางไว้เพื่อเป็นหลักประกันในการ ค้าขาย ในกรณีที่สองก็คือเศรษฐกิจตกต่ำมากนโยบายการเงินที่ใช้คือนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย โดยการเพิ่มปริมาณเงิน ในเชิงปริมาณ หนึ่ง ธนาคารกลางรับซื้อหลักทรัพย์ สอง ธนาคารกลางลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย สาม ธนาคารกลางลดอัตรารับช่วงซื้อลด ถ้าในเชิงคุณภาพ หนึ่ง สถาบันการเงินจะลดเงินดาวน์บวกเพิ่มปีผ่อน สอง ตลาดหลักทรัพย์ลดมาจิ้น นักเรียนได้ทำการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันนโยบายการเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความหมาย ประเภทนะแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ของนโยบายการเงิน ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ขยายตัวมากหรือเศรษฐกิจตกต่ำมาก ก็จะมีวิธีการแก้ไข ดังตารางนี้นะคะ ในวันนี้นะคะครูจะมีภาระงานให้นักเรียนทำโดยการให้นักเรียนศึกษาเรื่องราวนะคะ ทบทวนเรื่องราวเหล่านี้ที่นักเรียนได้เรียนไปในวันนี้ให้ละเอียดและก็ชัดเจน แล้วให้เกิดความเข้าใจอย่างเด่นชัดนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะดังนั้นให้นักเรียนทำการ อ่าน บทเรียนเหล่านี้และทำการศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ในคราวหน้าครูจะสอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือนโยบายการคลัง เมื่อสอนจบนโยบายการคลังเรียบร้อยแล้ว ครูจะทำการสอบทบทวนนักเรียน สอบนะคะ ในเรื่องของนโยบายการเงินและนโยบายการคลังพร้อมกันนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจในการทบทวนบทเรียนเหล่านี้ด้วยค่ะ วันนี้ครูขอยุติการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ